มีหลายๆคนมาถามผมนะครับผมไม่ว่าจะทั้งใน stream หรือว่าทั้งในคลิปนะครับผมว่า TLH หรือว่า The Last Hope เนี่ยเขาหายไปไหนนะครับซึ่งสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับผมว่า TLH เป็นใครนะครับผม TLH เนี่ยเป็นเพื่อนร่วมทีมเก่ากับผมนะครับผมเรียกว่าเป็นพี่ก็ได้นะครับซึ่งคนคนนี้เนี่ยมีชื่อเสียงมากนะผมสมัยที่แข่งนะครับโดยเฉพาะตัวละครอย่าง lauriel และ tulen นะครับคือ TLH เนี่ยมันย่อมาจาก The Last Hope นะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยตั้งให้ว่าเป็น tulen โหดครับก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่าสมัยที่ผมยังอยู่ทีมเดียวกับเขาแล้วก็แข่งร่วมมากับเขาเนี่ยเขาตึงมากนะครับเรียกว่าเป็นอันดับสองรองจากมีมาร์คเลยก็ว่าได้นะครับแต่ lauriel เนี่ยผมยกให้เป็นโนหนึ่งเลยและสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ได้มีโอกาสที่จะนัดกับเขามาเล่นนะครับผมซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้เล่นกับพี่มาร์คมานานมากแล้วผมเป็นปีแล้วนะครับแล้ววันนี้เราก็จะมาคุยกับเขากันนะครับแล้วก็อัปเดตชีวิตกับเขากันนะครับผมว่าช่วงนี้เขาทำอะไรนะครับแล้วก็หายไปไหนช่วงหนึ่งนะครับมาเดี๋ยวผมเข้า Discord ไปคุยกับเขาเลยนะครับตอนนี้ผมก็นัดเขาไปแล้วโลโลพี่มาร์ค
ครับว่าไงครับ
เป็นไงบ้างครับไม่ได้เล่นด้วยกันนานเลยไม่ได้คุยกันนานแล้วนี่
ตอนนี้พี่ยุ่งยุ่งดีไปอยู่จักรวาลอื่นมาอะไรเงี้ย
หมายถึงทำงานเหรอหรือว่าเล่นเกม
ทั้งทำงานด้วยก็เล่นเกมด้วย
ตอนนี้เหมือนเห็น on RoV ป่ะกลับมาเล่นแล้วเหรอครับ
ใช่ก็เล่นเกมนู้นมันเหงาอะดิมันไม่ค่อยมีเพื่อนแล้วมันจริงจังไปหน่อยแต่พอกลับมาเล่น RoV มันก็แบบเพื่อนมันเยอะอะพอชวนใครมันก็หาได้ง่ายอะสนุกด้วย
get ก็คือแม่งเล่นเกมนู้นแล้วเหงาเลยกลับมาเล่นเกมนี้ดีกว่าแต่พี่เล่นจน top rank เลยใช่ไหมล่ะ
นั่นแหละ top ยู
ซีซั่นนี้กี่ดาวแล้วหมายถึง
น้องเป็นอะไร
RoV นะ
ถ้า RoV ตอนนี้ร้อยยี่สิบสามดาวเองยังไม่ top RoV อ่ะ
อย่าร้อยยี่สิบสามดาวเล่นกี่เกมเนี่ยพี่ก็ตึงอยู่นะร้อยยี่สิบสามดาวนี่ก็จะ top ร้อยแล้วมั้ง
แต่เล่นมาเยอะพี่เล่นสามร้อยเกมแล้วไต่มาจาก Diamond อ่ะเพราะว่ากลับมาไม่ได้เล่นนาน
ก็พี่จำได้ไหมว่าปกติเราเนี่ยจะนัดกันมาหนึ่งหนึ่งกันทุกๆปีอะ lauriel อะ
ถ้าปีนี้น้องโดนพี่แล้วนะ
เฮ้ยใช่เหรอเอ้ยปีนี้พี่เล่นตัวอะไรเยอะสุดก่อน lauriel มันก็ meta แหละแต่ผมว่าพี่ไม่น่าเล่นปะช่วงนี้เห็นแบบเล่นแต่ tulen ปะ
ถ้าซีซั่นนี้เหรอพี่เล่นพี่เล่นหน้า tulen นี่เราเรียกไปหนึ่งเกมอ่ะ
เยส tulen เจ็ดสิบสี่เกมเลน่าเจ็ดสิบเก้าเกมนี่พี่เล่นไปแค่กี่เกมเนี่ยถึงสองร้อยเกมแล้วยังเนี่ย
ถึงถึงสามร้อยแล้ว
เอางี้ดีกว่าเนี่ยผมก็นัดพี่มาหนึ่งหนึ่งรอบปีแล้วอ่ะตอนนี้พี่มั่นใจตัวอะไรมากสุด
คนนี้ถ้ามั่นใจจริงๆก็เริ่มจาก tulen ดีกว่าน้องตัวนี้
โอเค ยังยังใช้ชื่อเดิมนะ TLH นี่ไม่ได้ย่อมาจาก The Last Hope นะ
ย่อมาจากอะไร
tulen โหดไง
อืม
ชื่อนี้ตลอดไป
อดีต top หนึ่งอะครับน้อง
โอเคก็เกมแรกเรา tulen ก่อนแล้วกันนะมันก็ตัว main ผมเหมือนกันนะพี่ผมขึ้นชื่อว่าตัวช่ำอย่างนี้ดีกว่าอ่า
ๆออกของได้ปะ อ่ะหนึ่งหนึ่งนี่ออกของแทงได้ปะ
ถ้าตามสูตรแข่งมันก็ออกได้อะแต่มันจะจบช้าเราแบบเล่นให้มันจบไวๆไหมล่ะอันนี้ไหมล่ะของแท้งได้หนึ่งชิ้นออกทอยได้แค่ชิ้นเดียวแล้วก็ขึ้นเวทเลย
ได้โอเค
เดี๋ยวมันลำกันตายไวเกินไงเกมนำเกินมันพลิกไม่ได้ rune อะไร rune อะไร
อารมณ์ปกติอะเอาเดโซส
อ่าเดโซสปิริตโอเค
楽しい地獄になりそうだ。
ได้ spell อะ flicker นะ
ปิเกอร์แล้วกันอืม
โอเค เกมแรก tulen เกมสองดูก่อนละกันแต่เรา
ก็
lauriel ทุกปีนะพี่จะพลาด lauriel ไม่ได้นะเว้ย
ถ้าเกมแรกพี่ปิดน้องหนึ่งศูนย์พี่นี่แล้วนะ
เออผมก็จะไปท้า lauriel พี่ต่อไงแต่ถ้าผมจำไม่ผิดปีที่แล้วผมชนะพี่นะ
เล่น นะแน่นอน
อ่าฮะ หมวดป้องกันเราออกได้แค่ทอยชิ้นเดียวนะนั้นออกอะไรก็ได้โอเคปะ
โอเค
เอ้ย tulen กระบี่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อันนี้มัน skin จากเกมนู้นปะนี่
お土産は期待。
มันมีใช่ปะ
มีมี
お目が高い。
ว่ะ เมียน tulen โดนกันเอง อ้าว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 
お目が高い。
อ้าว
อ้าวอ้าว
กี่วินะเลือดอ่ะ
ผมได้อยู่แล้วผมได้อยู่แล้วเฮีย
เก็บได้ใช่ปะ เอา
โอ้โห เกม อีกู flicker เข้าไปเหยียบเลยนะเอาจริงนะไอ้โหมดหนึ่งหนึ่งเนี่ยเวลาแม่งพยายามตั้งใจเก็บเลือดแล้วแม่งจะไม่ค่อยได้เป็นงี้แม้ตั้งแต่สมัยผมแข่งนี่ละโหมดหนึ่งหนึ่งอ่ะ
มันขึ้นกันเวทได้ยังนะ
เออ เออยังครับยังครับขอคิดก่อนได้ไหมล่ะเป็นอะไรดีอะก๊อปของละกัน
ยิงเลยยิงเลยตีป้อมนะตีป้อมนะ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยมาดิตีได้ปะล่ะ
เลือด
tulen นานนะครับโอ้ไม่ออกกระโปรงก็ไม่แตกหรอก
これで負けたら言い訳できない
โอ้ย
เอ้ย
よ。
เหลือแค่นี้ไม่เล่นครับ
ยีเดฟนะอย่างเงี้ยจนนะ
เอ้ยพี่พี่จะคุมเว็บได้ตลอดไปเหรอวะ
ตายนะ ยิงเลยเนี่ย
เว้ยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่ง stack เต็มชิบหาย
เฮ้ยตายนะตายนะ
มาเดมาเดฟิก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 มาเด
เดินมาตายนะเดินมาตายนะ เดินมาตายนะ พี่บอกนี่เรา
เอาเดมาเดมาเด
เลือดก่อน
เออ
นี่คุมเลือดนะเอามาดิมาดิไปแล้วนะไปแล้วนะยังอีกยังไม่กลับบ้านอีก
กลับก็ได้วะแม่งเอ้ยกดหน้าบ้านอ่าโดนนะโอปไม่ใจชิ้นแรกอ่ะของ late game อ่ะคือเขาออกของนี้กันหรอเกมนู้นอ่ะ
ไม่ออกไม่ออกแต่ว่าพี่ว่าน้องไม่ได้ป้อมพี่ง่ายๆอยู่ละ
โอ้ยไม่ได้เลยวะพี่โดน first blood แม่งยังไม่ได้สกิดป้อมสักแอะเลยเกมเนี้ย แต่ผมจะบอกว่าแต่ผมจะบอกว่า
อุ้ย
แต่ผม
เอ้ยแต่อะไร
เกมแม่งโอ้โห
แต่อะไรนะขอโทษ
โอ้โหเกมไอ้ สองรอบเลยเหรอเกมแม่ง
ดีนะป้อมอ่ะ
ดวง
เกิดเกิดทันหรือเปล่านะ
เกิดทันครับไม่แตกครับว่าน่าจะโอกาสสุดท้ายแล้วว่ะตรงนี้ เฮ้ยโดนด้วยเหรอ
เอามาดิเอาปะเรื่องแค่นี้ก็สู้นะ
มาเดกระสู้เข้ามาเด
<laughs>
กูตัดก่อนละแม่งเอ้ยเลือดเต็มกูก็ตัดมาเด
เอาไปสู้ไม่ได้ไหมอุ้ย
ใช่หรอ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 สู้ปะล่ะ เฮ้ยหลบด้วย อ้าวอ้าวอ้าวโดนคุมเวฟแทนหรือเปล่าวะอย่างเงี้ยยังไงดีอะยังไงดีอะเฮ้ยไม่ถึงโอ้โห
ไม่ตายอยู่แล้วหรอก เราไม่ได้หรอกเฮ้ยเราขึ้นทอยไหมนะ พี่มีทอยนะ
แต่ผมมีเม็ดทองเว้ยเลือดเด้ง อ้าวมีทอยทำไมเจ็บกว่าทำไมอะ
เฮ้ย มันเฮ้ยมันเจ็บไงมันเนี่ย
มีทอยแล้วเจ็บกว่าได้ไงอะ
เฮ้ยมันแรงจริงว่ะวันนึงนะ ไม่หลอกนะเนี่ย
อ้าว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 ยังไงอะยังไงดีอะ แก้ของดิแก้ของดิแก้ไหมล่ะ จะปล่อยงั้นต่อไประวังแพ้นะ
แค่ อ๋อมันได้สิบ stack นี้เดี๋ยวก็ถึงแล้วน้องโดนนะอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ เฮ้ยอะไรอะ
อืม
นั่นแหละเอาสาม stack กันดิ
เอ้าไม่โดนนะ
อ้าวเลือดเด้งอย่างนี้เลือดเด้งอย่างนี้เลือดเด้ง
เออนะ
วิไม่โดน อ้าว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  เริ่มเริ่มเห็นภาพนะอันนี้เริ่มมีภาพนะ
นะ
ยังไงนี่
เฮ้ยไฟเมื่อกี้มันแพ้มันได้ไงวะ
เอาเลี้ยง stack ดีกว่าไงครับ
ไม่ไม่ยาวเพราะพี่ตีป้อมแล้วนะพี่ตีป้อมแล้ว
ไม่แตกหรอกครับนี่มันดวล mage ครับผม มาเดมาเดมาเด เฮ้ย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 กูว่าแปลกๆกูว่าแปลกๆอย่างนี้กูว่าแปลกเอ้ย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 ไม่ตายครับไม่ตายครับไม่ตายครับผมเหลือหนึ่งครับนี่กูก็มากับดวงเหมือนกันนี่ว่า
อะไรนะอะไรนะ ตายแล้วนะ มาดิ
เก็บเลยดิรออะไรอ่ะ เฮ้ยคุณก๊อปของผมปะเนี่ยครับพี่มาร์ค เฮ้ยอะไรอะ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  อะไรอะ
อะไรตายแล้วนั่นน่ะ
อะไรอะ เอ้าเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยสองวิโอ้โหเหลือมันทำไมดีอะ
เฮ้ยขายของตีป้อมก่อนดีกว่าวะ
ทันเหรอโอ้ไม่ทันว่ะสิบวิเฮ้ยไม่ทันเว้ย creep สองตัวดีนะกูปล่อย skill หนึ่งใส่
นี่ไง
creep ไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยเอาโพเหรอ
เฮ้ยมันตีเบาจังวะ
เปล่าครับป้อมถึงนะเอาตายนะตายนะตายนี่ end game นะ
ตายจริงวะ
สาม
เฮ้ย
สองหนึ่ง ศูนย์ เฮ้ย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 ตาย end game นะบอกก่อน
เฮ้ยกลับบ้านละ
เอออ้าวอ้าวเสียของนะอย่างเงี้ย ซื้ออโพนี่ของหายนะ
เจ้าอาโกนี่ที่หายไปว่ะแป๊บนึง
ไม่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 กูตัดก่อนละ เกมแม่งเกรียนเฮ้ยตายปะเนี่ยเฮ้ยพี่มาร์คใจเย็นพี่กูตายนะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ
ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้อาโกนี่ก็ไหวว่ะแป๊บนึง
เนี่ยมันเอาโพมันก็ยังฆ่ากูได้อยู่ปะเนี่ยโอ้ยไม่ทันได้โอบเลย
ขอแต้มแรกก่อนครับขอแต้มแรกก่อนครับน้องๆ
โอ้ยอมว่ะเชี่ย tulen ไม่ไหว บอกว่าการโดนครั้งนี้ผมจะไม่โดนสองศูนย์
เก่งไม่เก่งไม่รู้อะแต่พี่ดวงดีดิพี่เหยียบเลือดอะน้อง
เออแม่งสองรอบเลยเชี่ยกูยอมเลยว่ะแม่งเอ้ยแต่ไม่เกี่ยวนะผมว่า
รู้จักว่าพี่เหยียบเลือดอะ
late game มันของเท่ากันผมก็แพ้พี่อยู่ดีสมแล้วนะครับที่เป็น TLH tulen โหดสับปังไว้สับปังดวงไม่ดีเลยว่ะอยู่ข้างบนน่ะ
เฮ้ย
รอเลี้ยวใช่ไหมเกมเนี้ย
ได้รอเลี้ยวดิ
มามามา
ใส่รุนเดียวกันเลยปะใส่รุนเดียวกันเลยปะ
ดูด้วยกันเลยดูด้วยกันเลย
เอาสเปลอะไรสเปลอะไร
เอาหัวร้อนแล้วกันนะนี่ผมเอา skin signature พี่มาเล่นเลยให้เดาว่าตัวอะไร
ถ้าถ้า skin signature พี่แปลว่าน้องก็จะเล่น skin เดียวกันกับพี่แล้วล่ะ
ใช่เหรอไหนดูดิ
มาร์ค
<laughs>
ยินดีต้อนรับสู่
แม่งใช่จริงด้วย
RoV
อันนี้เอาของแทงได้ปะ
เหมือนเดิมอะแทงหนึ่งชิ้นตรงนั้น damage หมดนี่
พี่ไม่ให้นะแต้มเนี้ยพี่ออกไปก่อน
เวทมาชิ้นแรกอะ
เฮ้ยเราออกแล้วกูดาวอ่ะแป๊บนึงนะ
กูดาวดิครับ กูดาวดิครับเคลียร์ไว้อะ
นึงนะ
อ้าวอย่างนี้เปิดก่อนเลยละกันครับผม
นะ
มาเด
พี่กดหัวร้อนก่อนเลยมันดิ
มาเดกดเหมือนกัน
อุ้ยมานึงนะ
อ้าว อะไรพี่
เอ้าอย่างนี้ตายนะน้อง
ตายเลยเหรอ
ตายนะน้อง
เฮ้ยใจเย็นยารอบนี้กูได้เฮ้ยเฮ้ยแม่ทองเด้งโอ้โห เกือบแพงแล้วกู เอาดิเอาดิยังไงดีอะพี่
ใช่ไหมมันจะสี่แล้ววะดุ้ง เฮ้ยแน่
เอาดิเอาดิ ยังไงดี
พี่ไม่ทองนะพี่ไม่ทองนะคิดดีๆน้องคิดดีๆ
ยังไงดี
คิดดี
ยังไม่ทองชิบหายแล้วใจเย็นพี่ชายไอ้ฟิกเกอร์ตามกูไม่ทันหรอกของก็เหมือนเดิมเป๊ะเลยว่า
ๆคิดดีๆนะ เดินมาโดนนะ
มาดิพี่เปิดก่อนผมดิอ่ะเอามาล่ะ คุณกล้าเปิดผมก่อนหรือไม่เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
รับบทลงโทษของเจ้าซะ
ใช่เหรอวะ
นี่เป็นเพียงเสียงกระซิบ
เฮ้ย มันก็มีไม่ทองแล้วอ่ะพี่เพิ่งเห็นนะ
เอาดิ เอาดิ
อืม
เอาดิ
เอามาดิมาดิมาเป้ามาเป้ามาเป้า
เอาพี่ก็วิ่งดิอ่ะพี่วิ่งดิเอาดิ ลองได้นะ
รับบทลงโทษของเจ้าซะ
เฮ้ยแน่แน่ เฮ้ยมันเร็วขึ้นว่ะตอนนี้
เอาดิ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 คุมนะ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  เอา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 เม็ดทองเด้งอีกแล้ว เฮ้ยมานาหมดปะน่ะเฮ้ยมานาหมดปะน่ะเอ้าโดนดิเอ้า
เฮ้ยมาหมด
เกมนู้นมันไม่ใช่มานาใช่ไหมล่ะพี่
เฮ้ย
ลืมปะวะ
ก็มันทองมันเด้งสิวะ
โอ้โห
ฮะ ทำไมมันนามันเด้งน้อยจัง
ใช้เยอะเหอะพี่อะ
น้องใจเย็นป้อมป้อมพี่ก็มีเลือดที่ต้องใช้
ไม่สนครับเมื่อกี้พี่ก็ทำแบบนี้กับผมครับอย่างน้อยขอสกอร์หนึ่งเท่าก่อนละวะ
ล้างบางคนชั่ว
เดี๋ยวดูสิ เอาโดนนะอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
ใช่สิ
ใช่เหรอ
น้องใช่ปะล่ะ
ใช่เหรอ เฮ้ยเม็ดทองเด้งเด้งโอ้โหแม่งเมลเก้าช้ากว่ากูโอ้โหเม็ดทองเด้ง
นี่ไง
พี่ออกอะไรอ่ะ
ถ้าไม่เอาพี่ตอนนี้คิดดีๆนะพี่มีออฟนะ
พี่มีออฟผมมีเอโกนี่อ่ะแม่งก็มุกเดิมอ่ะเอาดิของเกียนกูมาแล้วของเกียนหนึ่งหนึ่งเว้ยของโกงหนึ่งหนึ่งครับไม่ออกเสียเปรียบครับผม
พี่เลี้ยวไหว ลองก่อนเฮ้ย พี่เห็นเลือดอันนั้นนะ
เอาดิเก็บดิกล้าปะล่ะ คุณกล้าหรือไม่คุณกล้าไหมล่ะ
มันท่าหนึ่ง
คุณครับ
เฮ้ยเราใส่รูนเดียวกันปะเนี่ยมันท่าหนึ่งมันแรงวะวันนึง
โอ้เราใช้ไม่โดนเองเปล่าครึ่งหลอดเอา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 
เอาคนนี้มัน เฮ้ยคนนี้มันแรงขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยกลับกลับเอาเอา
เอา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 สองศูนย์ขออนุญาตครับผมคีบหมดด้วยอ่าแค่ขู่นะอันนี้แค่ขู่
เอา กลับบ้านละ รีเลือดละกลับบ้านละรีเลือดละรีเลือดละนี่มันกักเวมันไม่ให้พี่เคลียร์คลิป
ผมไม่กักครับผม fair play อยู่แล้วครับผมไม่ได้หวังชนะขนาดนั้นครับ
นี่เป็นเพียงเสียง
นี่ไงดันเข้าแล้วเนี่ยเห็นปะ
เฮ้ย
แปลก แปลกแปลก เออ
เฮ้ยไม่เสี่ยงหรอก เฮ้ยแต่ว่าถ้าเราตายก็มีรถแพงแล้วแน่ไอ้มาร์ค
เอา เอ้ย
อืม
อยากกูก็ไม่กล้าเหมือนกันว่ะใจไม่ถึง
เฮ้ยมาเริ่มสู้ได้แล้วนะเริ่มสู้ได้แล้วนะ
ไม่มีอันตีนี่ไม่มีอันตีไม่ใช่หรอ ไม่มีอันตีนี่ จะมีแล้วสินะใกล้แล้วสินะ จะมีแล้วแน่เลย เฮ้ย
เอาเก็บไปก็เก็บไปเท่านั้น ตายไปดิน้องอุ้ยมันมีออบแต่ว่าไม่มีประโยชน์หรอก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใช่หรอไม่ประโยชน์หรอมาดิ มาดิ เฮ้ย
โอ้ย
<laughs> ขออนุญาตไปเกมสามนะครับ
โดนแน่นอน เรียบร้อย ไม่มันขายของด้วยว่ะ
เฮ้ยผมซื้อผิดไอ้ผมซื้อผิดชิบหายเฮ้ยโอเคโอ้กดผิดหมดเหี้ย
แบนครับคนดูที่เห็นกิจซื้อไอเทมป้องกันสามชิ้นนะเมื่อกี้
แม่งโลมาสามอันเลยไม่ใช่โลกันเวทเลยนะ ไป
ขอฝั่งคืน
เอาเจ้า
เรื่องฝั่งนี้มันต้อง
มีงี้ด้วยเหรอ อ่ะตัวสุดท้ายคือตัวที่พี่เล่นบ่อยที่สุดรองลงมาอ่ะ
ลิเลียลิเลียน่า
โอเค ได้เรียนาเกมนี้จัดไปของกันชิ้นเดียวเหมือนเดิมเนโซสปิริตสเตนนะ
โอเค
ฟิกเกอร์นะ
ถึงเจอครับ
โอเคครับมา
เดี๋ยวว่าเราต้องขึ้นอ่ะคนนี้คิดแรกว่ะ
เอ้ยพี่แพ้แล้ว skin ไม่แรงอ่ะ
จึง จิ้งจอกของน้องจะสู้จิ้งจอกพี่ได้หรือเปล่า
มาดิ
มาดิบวกเลยปะล่ะตัวหนึ่งอ่ะ
ศัตรูจะปรากฏตัวใน
เอาเลยปะล่ะ
มาดิ
มาดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาดิเอามาเลยปะล่ะไม่โดนหรอก
Time travel is the most interesting thing in this
สู้จริงนะ
เอา
world.
เอา
Meeting different people, seeing different worlds.
วิโดนปะวะ
Thinking about it is exciting.
เฮ้ยโฟกัสคีปเฉย
เรา
Time Shadow!
เรามาแล้วดิ
เอาดิ เอาดิวัดเลยปะล่ะวัดเลยไหม วัดเลยหรือเปล่า
วัดเลยปะล่ะ
โอ้โหเกมแม่ง
เชื่อนะอย่างเงี้ย
โอ้ไอ้ดวงแม่งสู้ยาไม่ได้สามรอบเหรอใช่เหรอ skin แม่งก็ตั้งแพงทำไมไม่เพิ่ม luck ให้หน่อยครับเนี่ย
Time Shadow!
มายังอ่ะมาเป้า อุ้ย
อ้าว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 โดนนะ
เอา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 
โดนปะน่ะอืม
Searching for memories!
เฮ้ยบอลกูหาย อะไรอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะแปลกๆนะ มันหลบไม่ได้เลยวะ
มันหลบไม่ได้แล้วไม่ใช่หรอ
เออมันกัน damage อย่างเดียว
ฮะ มันไม่การ damage
เฮ้ย เฮ้ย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 
มันไม่การ damage ปะ
อุ้ย เม็ดเด้งโอ้โหดีนะไม่เล่นต่อก็โดนนะ
With the irrigation of these nutrients,
ไม่รู้ อาโกนี่แล้วอะ
แปลกๆว่ะ
รอบนี้
my magic will grow infinitely
เงินโดนนำหก ร้อย
รอบนี้ต้องอาโกนี่แล้วอะ
stronger, encompassing
แล้วพี่
แน่นอนครับของ
โดนพี่
everything.
โกงครับผมของโกงหนึ่งหนึ่งครับ
สายตาว่ะ อุ้ย ต้องวิ่งว่ะมี
โดนบอลทีวะเฮ้ย เอ้าเอ้าเอ้าอะไรอะพี่กระโดดมาโดนทำไมอะ
อุ้ย มันต้องหมดระยะแล้วดิเมื่อกี้
โทษทีครับ skin นี้บวกระยะครับผม
เมื่อกี้ต้องสุดระยะแล้วนะ
เกาละกูเกาละช็อตนี้ หลบเป้าหลบเป้าหลบเป้าโดนนะโดนนะอย่างนั้นโดนเลยนะครึ่งหลอดนะน่ะ
เออว่ะ อืม
ไม่รู้ครับผมเน้นชาร์จอุ้ยขัดอีกแล้ว นี่ไงคืน
เดี๋ยวพี่ใส่ทอยด้วยดีกว่า อืม
เราบอกแล้วไงกดเราอะ
ลอก item เลย เรามาเชิงเลยดีกว่า
นี่ต้องขึ้นโอฟดิ
เฮ้ย
<laughs> เกมนี้ไม่ขึ้นโอฟได้ไงอะ signature นี่เฮ้ย
ไม่ได้แล้วโอ้อะ
อ่าไม่ได้ชาร์จ ทันเป้าทันเป้า skin นี้เร็วอะดิ skin นี้บอลเร็วนะ เต็มหน้าห้าร้อย เต็มหน้าเต็มหน้า เอาเบกี เอา
ไม่ได้หรอกน้อง ไม่ได้หรอก
บ้านบ้านบ้าน
เฮ้ย
ไปละ ไปละครึ่งหลอดแล้วนะบ้านพี่อะ
มันจะมาขวดบ้านมันเนี่ยเราอ่ะ
ไม่ควรครับไม่ควรครับ
เฮ้ยนี่มันเข้ามาบอลรัวๆเลยว่ะมัน
ผมไม่รู้ครับผมเน้นสูตรบอลครับผม
เฮ้ย นี่มัน บอลไม่หยุดเลยว่ะแป๊บนึงนะ มาดิ เฮ้ยเฮ้ย
เอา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  เอาผมขวนบ้านนะครับผมขวนบ้านนะ ผมขวนบ้านนะเว้ยไม่ใช่คลิปขวนบ้านนะ
ข่วนจริงอะไรเนี่ย
เอาเอาอยาก
ดูแล้วมันข่วนจริงนะเนี่ย
มาดิแลกของเยอะกว่าไหวเว้ยอโพเหรอ เอาเอาเหมือนจะขัดบอลได้ เฮ้ยยาขึ้นพอดีรอดตัวไปนะ
อืม
เหมือนจะมีคนโดนแรงกว่า เต็มหน้า
เฮ้ยโดนว่ะประเด็นนะโดนแล้วนะ
อ้าว อ้าวโดนแล้วนะอย่างนี้โดนนะอย่างนี้โดนนะอย่างนี้โดนนะ
กลับบ้านก็โดนป้อมมันนะ กลับบ้านก็โดนเอ้ยตายนะ
ไม่ตายครับเรียบร้อย
เรียบร้อย
แล้วปีนี้ก็ยังเป็นปีของผมอ่ะพี่ชายอีกหนึ่งปีให้เจอกันใหม่นะพี่
ปีหน้ายังมี ปีหน้ายังมีเราร้อยสามสิบดาวดิมันก็ต้องเก่งกว่าพี่เป็นธรรมดา
โอโอเคครับเราเยอะกว่าเก่งกว่าเก๋เก๋แต่เออตรงนะผมว่าดวงปีนี้พี่มากกว่าผมว่ะดวงเก็บยาหมายความว่าในชีวิตจริงพี่น่าจะโชคดีกว่าผมด้วยโอเคครับพี่มาร์ค
โอ้
thank you มากครับผมก็สวัสดีปีใหม่ด้วยครับไม่ได้เล่นกันนานว่างๆมาเรียกผมได้นะ
ได้ แวะเข้าไปเล่นได้ครับเจอกันโอ้พี่กลับยี่สิบพอดีอ่ะได้ครับ
โอเคครับ thank you มากเจอครับพี่มาร์ค
เจอกันครับไปเล่นกันใหม่ครับน้องคิดถึงเสมอ
เจอกันครับ คิดถึงเหมือนกันนะพี่
ใช่
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการดวลหนึ่งหนึ่งกับพี่มาร์ครอบปีนะครับผมสำหรับปีนี้ผมก็ชนะอีกแล้วนะครับผมเรียกว่าเชิง tulen นี่สู้ไม่ได้เลยนะครับผมแต่ว่าลิเลียกับ lauriel นี่ก็บอกเลยครับว่าสูสีนะครับผมสุดท้ายชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้แล้วช่องนี้ด้วยครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ชวนพี่มาร์คมาให้เล่นให้หายคิดถึงกันนะครับผมถ้าอยากให้ผมไปชวนอดีต pro player คนไหนมาเล่นด้วยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะพยายามชวนมาให้ได้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ